ครับก็กราบสวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆน้องๆแฟนเพจยานัต By เฮียเนี้ยวนะครับ รวมถึง เพื่อนๆพี่ๆน้องๆจากสมาคมผู้รักชาและวัฒนธรรมจีนนะครับ ก็ หลังจากที่ล่าสุดนะครับได้ผมได้ทำการเปิดเจ้า ต้นสนนะครับ จุกฟันกระต่าย นะครับ ไปเมื่อสัก ไม่กี่วันที่ผ่านมานะครับ ก็มีเพื่อนๆสมาชิกหลายๆท่านแหละนะครับ ก็เริ่มที่จะ มีการลองสั่งไปทดลองกันดูบ้างนะครับ วันนี้ก็จากคราวที่แล้วเนี่ยพอดีเราได้ไลฟ์สดนะครับกัน บนรถไฟก็ไม่เชิงถึงกับไลฟ์สดนะครับ ก็เป็นลักษณะก็คือได้อัดคลิปนะครับ แล้วก็โพสต์ลง ตอนระหว่างทางนะครับ ตอนที่รถไฟได้จอด พักก็คือบริเวณที่จังหวัดลำปาง นะครับนะฮะเฮียหมีก็เป็นคนโพสต์ ซึ่งพอดี ในวันนั้นเนี่ยก็ได้บรรยากาศในเรื่องของการดื่มชานัตยาบนรถไฟนะครับ แต่ก็อาจจะเกิดความ ชุลมุนฉุกละหุกนิดหน่อยนะฮะ ก็เลยทำให้ บางส่วนข้อมูลอาจจะยังไม่ค่อยครบถ้วนนะครับ วันนี้ผมเองก็เลยขออนุญาตมา รีวิวถึงเจ้ายา ต้นสนจุกฟันกระต่ายอย่างละเอียดอีกทีนะครับสำหรับเจ้ายาต้นสนจุกฟันกระต่ายนะครับทำไมเราถึง นิยามเรียกเจ้าต้นสนชนิดนี้ว่าต้นสนจุกฟันกระต่าย เนื่องจากว่าจุกด้านบนนะครับ จะเห็นว่ามันเป็นเป็นร่อง เป็นร่องเหมือนฟันกระต่ายแบบนี้เลยนะครับ นะฮะเป็นร่องเหมือนฟันกระต่ายแบบนี้เลยนะครับพอดีขวดขวดขวดแรกเนี่ยผมตักแบ่งนะครับไปแล้วนะครับ ก็เหลืออีกขวดหนึ่งที่ที่ยังไม่ได้เปิดแบ่งนะครับ จะเห็นว่า ตัวฉลากเนี่ยค่อนข้างจะจะเก่าทีเดียวนะครับ ค่อนข้างจะเก่า นะฮะแล้วก็ข้อสำคัญก็คือเจ้าขวดทรงนี้เนี่ยมันแปลกตรงที่ว่ามันเป็นขวดแก้วสีชาสี่เหลี่ยมนะครับ แล้ววิธีการหล่อก็คืออย่างที่เราพูดไปเกริ่นไปบางบางช่วงบางตอนรถไฟนะครับ จะเห็นรอยต่อแก้วนะครับ เขาจะต่อเป็นมุม เป็นมุมทะแยงนะครับ แล้วเอาแก้วมาประกบกัน ซึ่งมันจะไม่เหมือนกับแก้วในสมัยใหม่ที่เขาจะหล่อเป็นบล็อกก็คือจะมีรอยเส้นคาดกลางแบบนี้นะครับ แล้วก็เอามาประกบกันนะครับ แต่อันนี้จะเห็นว่าเป็นวิธีการหล่อแก้วแบบทะแยงนะครับ เป็นขวดแก้วสีชา นะครับ เนื้อไม่บางนะครับ แต่เนื้อหนา แต่จะสังเกตได้ว่า เนี่ยมันเป็นแก้ว มันเป็นแก้วการหล่อ การผลิตแบบแบบสมัยก่อน นะครับ แล้วก็มีการติดฉลากของยี่ห้อ ต้นสนนะครับนะฮะฉลากก็ มีเลือนลางไปบ้างบางส่วนนะครับซีลก็ค่อนข้างจะ เก่าแล้วก็เหลืองพอสมควรนะครับนะฮะ นะครับก็มีรอยแตกนิดๆนะครับนะฮะเป็นรอยปริของของซีลเนื่องจากว่าขวดยามีอายุ เก่าระดับหนึ่งนะครับก็สำหรับขวดรุ่นนี้เนี่ยเท่าที่ผมได้สอบถาม นะครับแล้วก็ที่ได้ข้อมูลมาก็น่าจะมีช่วงอายุอยู่ประมาณสักสามสิบกว่าปีโดยประมาณนะครับสำหรับขวดรุ่นนี้ นะครับ นะฮะค่อนข้างจะเก่าทีเดียว นะครับ นะครับก็ให้ดูขวดแบบชัดเจนอีกทีนะครับนะฮะ นี่นะครับจุกเป็นรูปฟันกระต่ายนะครับเป็นจุกบิดดึงขึ้นมานะครับนี่สวยงามนะครับเนื้อยาก็แน่นเต็มขวด นะครับ นะฮะอ่าสำหรับเนื้อยานะครับก็จะเป็นสี สีออก น้ำตาลอ่อนๆนะครับ นะฮะตอนที่หลายๆท่านน่าจะได้ดูคลิปบนรถไฟก็จะได้เห็นว่าโหพอแค่บิดขวดออกมาเฮียหมีนี่ร้องโหยเลยนะครับเพราะว่ากลิ่นเขา เขา หอม ออกมาจากขวดเลยนะครับ อ้าวเนื้อยานะครับก็เป็นเนื้อยาละเอียดบางทีเดียวนะครับนี่แต่เห็นว่ามัน ไม่มีการก่อตัวกันเป็นก้อนแข็งๆเลยนะครับไม่เหมือนสนตัวที่มีจำหน่ายอยู่ในปัจจุบันทั้งสูตรพี่ชายและน้องชายนะครับแต่สนตัวนี้เนี่ยเป็นสนเก่านะครับเนื้อยาละเอียดมากเลยนะครับ ก็อย่างที่เฮียหมีได้รีวิวไปบนรถไฟนะครับยาตัวนี้ ค่อนข้างจะหอม แต่สำหรับผมแล้วนะครับตัวนี้เนี่ยเป็นยาทางสำหรับหอมเข้มนะครับใครที่ชอบแบบหอมมันก็ไม่เชิงเข้มนะครับในระดับเลเวลความเข้มเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณสัก หกถึงเจ็ด ถ้าผมให้เลเวลความเข้มเป็นสิบระดับนะฮะก็สำหรับยาตัวนี้ก็จะเป็นความเข้มอยู่ในระดับเอ่อ หกถึงเจ็ดละกันนะครับเลเวลความเข้มของเนื้อเนื้อยาของกลิ่นนะฮะแต่จะมีความหอมก็คือจะมีเอกลักษณ์ของความเป็นกลิ่น ของต้นสน นะครับสูตรพี่ชายนิดๆนะครับแล้วก็มีความเปรี้ยว ของของสนเก่านะครับหรือสนสูตรน้องชายอ่ะ ผมว่าตัวนี้เขาเขาทำออกมาเป็นสูตรยาของของของทางต้นสนเนี่ย ทำออกมาได้กลมกล่อมชัดเจนทีเดียวนะครับก็จะมีความเปรี้ยวเก่าของยาออกมานิดๆนะครับไม่ได้เยอะมากก็ นะครับถ้าท่านใดสนใจก็ยังพอมีเหลืออีกนิดหน่อยนะครับก็ผมเอามาจัดแบ่งนะครับใส่ขวดหนึ่งออนหนึ่งออนนี่ก็ไม่น้อยนะก็เยอะอยู่นะครับเพราะว่าเจ้าขวดเต็มขวดนี้เนี่ยนะครับเอ่อ ราคาอยู่ที่นี่ฮะผมเขียนไว้ สามหมื่นห้าพัน บาทนะครับก็คือได้มาแล้วผมก็เอาพลาสติกซีลไว้อย่างดีนะครับเพราะว่าเนื่องจากว่าตัวขวดเนี่ยมันค่อนข้างจะ มีอายุ มากพอสมควรนะครับนะฮะก็กลัวว่าซีลมันจะเริ่มแตกไปบ้างอะไรเงี้ยอยากจะเก็บรักษาสภาพความสวยของขวดนี้ให้ให้สมบูรณ์ที่สุดนะครับเท่าที่จะทำได้ก็หนึ่งขวดเนี่ยก็คือมีน้ำหนักหนึ่งปอนด์หนึ่งปอนด์ก็คือถ้าแบ่งเป็นออนนะครับก็จะได้อยู่ทั้งหมดสิบหกออนนะครับก็จัดแบ่งใส่ขวดละหนึ่งออนแบบนี้นะครับก็อย่างที่แจ้งไปครับในราคาถ้าแบ่งตามราคาจริงๆเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ สองพันหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยแปดสิบ กว่าบาทอะนะครับสำหรับขวดหนึ่งออนแต่ก็อย่างที่บอกว่าอยากจะให้ทุกคนได้ใช้ของดีในราคาไม่แพงนะครับก็ จัดแบ่งขายกันง่ายๆแล้วกันในราคาออนละ สองพันหนึ่งร้อย บาทนะครับก็ถ้าท่านใดอยากลองชิมยาต้นสนเก่านะครับแบบเฟี้ยวๆในราคาไม่แพงอ่ะนะครับก็ สอบถามกันเข้ามาได้นะครับเพราะว่าเหลืออยู่อีกจำนวนหนึ่งนะครับก็ไม่มากสักเท่าไหร่หรอกนะครับแต่ก็เผื่อหลายๆท่านยังไม่ได้ชมคลิปแบบละเอียดเพราะว่าคลิปวันนั้นเนี่ยก็เป็นการไลฟ์สดบนรถไฟแบบรวมๆนะครับก็พูดถึงเรื่องภารกิจของเฮียหมีเองก็ดีที่เดินทางมานะครับแล้วก็ อยากจิบชาบนรถไฟนะครับรวมถึงเปิดยาขวดใหม่นะครับผมก็เตรียมไปให้ท่านแกเปิดนะตาม สิ่งที่ท่านที่ท่านอยากได้ที่เฮียหมีก็อยากได้นะครับผมก็ อ่ะวันนี้ก็มารีวิวแบบชัดๆอีกสักทีแล้วกันนะครับท่านใดที่ชอบยาต้นอยากลองชิมสิอยากลองชิมต้นสนเก่านะครับหรือชอบยาในทางของต้นสนประตูชัยนะครับก็วันนี้มียาเก่ามาให้ชิม นะครับในราคาที่ไม่แพงก็อย่างน้อยก็ชิมเป็นความรู้ผมบรรจุใส่ขวดหนึ่งออนนะครับแล้วก็ซีล อย่างดีนะครับนะฮะเพื่อป้องกันการปลอมแปลงแล้วกันนะครับเพราะว่าผมเชื่อว่าซีลลักษณะแบบนี้เนี่ยมีที่ผมคนเดียวแน่ๆนะครับ นะฮะก็ซีลให้เรียบร้อยนะครับ นะครับป้องกันอากาศ นะครับแล้วก็บรรจุใส่ขวดแน่นๆนะครับจะเห็นว่าขวดมันแน่นมากอ้าว สองพันหนึ่งร้อย บาทนะครับเหลือจำนวนไม่เยอะละถ้าท่านใดสนใจก็สอบถามกันเข้ามานะครับกับต้นสนเสียตังชิวนะครับจุกฟันกระต่าย นะครับบรรจุ หนึ่งออนหรือสามสิบซีซีครับ สองพันหนึ่งร้อย บาทนะครับเอาละครับสวัสดีครับ